สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วก็พาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งร้านขายดอกไม้คือเก่าเด้อพี่น้อง นี่ก็บ้านยายติ๋วก็เอิ้นประมาณภูลายหรือว่าจั่งใดนี่ล่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ คันยายติ๋วเว้าบ่ถูกนะพี่น้อง นี่ก็เป็นออมเงินออมทองออมทรัพย์ พี่น้อง งามงาม ดอกไม้มาใหม่ เขาเจ้าบ่ทันได้จัดขึ้นโต๊ะอยู่พี่น้อง อาทิตย์หนึ่งหรือว่า 2 อาทิตย์ดอกไม้สิมาเทื่อหนึ่งพี่น้อง คันมาทันก็ได้ มาบ่ทันก็บ่ได้ เพราะว่ามันบ่มีหลายคือเมืองไทยเฮา เขามาเป็นชุดจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ละสายพันธุ์เขาก็มามีสี่ห้ากระถางจั่งซี้แหมพี่น้อง นี่ล่ะ ยายติ๋วก็เลยมา ก็เลยได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง เข้ามาเลือกมาชมเอาพี่น้อง ผู้ใดอยากได้อันใดก็มา มา มา มาเอานำกันกับยายติ๋ว มานี่ก็เป็นออมชมพู่พี่น้อง เห็นบ่ งามงาม ยายติ๋วก็บ่เห็นดอกอยู่เมืองไทย แต่ก่อนนี่ ราคาก็พอซื้อพี่น้อง 8 ออยโร 99 มานี่ก็งามอีกพี่น้อง มีแต่พันธุ์งามๆ ใบเขาก็งาม ลายก็งาม ลายบ่คือกันเด้พี่น้อง จักหน่อยเขาก็สิจัดขึ้นโต๊ะ ตอนนี้ดอกไม้มันมาใหม่ ยังบ่ทันได้ขึ้นโต๊ะเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็สิเอาขึ้นโต๊ะไว้ ก็แฮงงามเด้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เอาขึ้นโต๊ะแล้ว เขาสิมีดอกไม้แต่ละช่อง แต่ละช่อง แต่ละล็อก เรียงกันไว้เลย นี่ก็ออมชมพู่ เห็นบ่พี่น้อง ใบงามงาม ราคานี่ก็ 8 ออยโร 99 คันคิดเป็นเงินไทยนะ ก็บ่ถึง 300 ดอกพี่น้อง งาม เข้ามาเลือกเอาพี่น้อง เข้ามาเบิ่งนำยายติ๋ว ผู้ใดมักพันธุ์ใดก็จับเอาพี่น้อง ราคาก็บ่แพง พี่น้อง นี่ค่ะ คือยายติ๋วพาพี่น้องเฮามาเบิ่ง อยู่บ้านยายติ๋วก็เอิ้นนั่น บอนลาย บ่แม่นพี่น้อง ขอโทษ ยายติ๋วเว้าผิด ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เรานำแหน่พี่น้อง เพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ